โอ้โหตัวช่วยมาแล้วนะฮะ อ่ะใครจะพูดเปรี้ยวไหมใครจะพูด หนูพูด เปรี้ยวนี่ต้องไม่เปรี้ยวธรรมดานะต้องมีจริตจะก้านต้องมีความ โอเคไหม อ้าว ไหนต้องมีความกล้าแสดงออกของกลุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่มคะแนนให้เดี๋ยวเพิ่มของรางวัลให้กลุ่มนี้อ้าว
เปรี้ยวไหม
ให้อีกรอบหนึ่ง
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวจะทำยังไง
เปรี้ยวทำยังไง เปรี้ยว
หวานก็จิ้มเกลือเปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือถ้าไม่มีเกลือ ไม่ต้องจิ้มแดกไปเลยแดกไปเลย สับปะรดสับปะรดมีตารอบตัวมีตัว กุลา กุลากุลา เดี๋ยวกลุ่มอื่นบ้าง นี่เอาน้องนี่น้องชื่ออะไรครับ ไม่ใช่ถามเพื่อน
เปรี้ยวไหม เปรี้ยวแล้วทำยังไง
เปรี้ยวใช่ไหมครับเปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือเปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือ ถ้าไม่ โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนแต่ละกลุ่ม ปรบมือกันหนึ่งคนนะอย่ามัวทำนิ่งเฉยปรบมือกันเถิดเว้ยปรบมือกันเถิดเว้ยปรบมือกันสามคนนะอย่ามัวทำนิ่งเฉยปรบมือกันเถิดเว้ยปรบมือกันเถิดเว้ยปรบมือกันสองคนนะอย่ามัวทำนิ่งเฉยปรบมือกันเถิดเว้ยปรบมือกันเถิดเว้ยใครยังไม่มีคู่ครับ ปรบมือกันสองคนละอย่ามัวนิ่งเฉยปรบมือกั เถิดเลยปรบมือกันเถิดเลยใครยังไม่มีคู่ ใครยังไม่มีคู่หาคู่นะเดี๋ยวเราจะจับออกมาเต้นนะถ้าไม่มีคู่นะฮะ ปรบมือกันสองคนนะอย่ามัวทำนิ่งเฉยปรบมือกันเถิดเลยปรบมือกันเถิดเลย ไหนใครยังไม่มีคู่บ้าง อย่าเนียนนะครับอย่าเนียนนะครับพี่ๆช่วยดูด้วยนะครับ นะครับออกมาคู่กับคนนี้เลยนะครับน้องตุ้ยนุ้ยนะครับ อ้าว ต่อไปนี้ มีเกมนี้มีชื่อว่า จ๊ะเอ๋ ก็จ๊ะเอ๋นะครับขออภัยนะคุณครูนอนน้อยนะครับผม จ๊ะเอ๋นะครับผม ให้หันหลัง หันหลังชนกัน หันหลังชนกัน นะครับ หันหลังชนกันนะครับไม่ต้องชนแรงนะครับ แล้วกลุ่มโน้นได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับได้ยินนะครับได้ยิน ต่อไปนี้ ให้ตกลงกันกับคู่ของตนเองว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่ง ใครจะเป็นเบอร์สอง ตกลงกันเสร็จแล้วใช่ไหมไหนเบอร์หนึ่งยกมือขึ้น เบอร์สองยกมือขึ้นนี่โอเค ต่อไปนี้ จะมีเพลงร้องว่าสวัสดีจ้าหันมาสิจ้ายิ้มหน่อยสิจ้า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 เอ แล้วถึงคำว่าจ้าเอให้หันไปหาเพื่อน หันไปหาเพื่อน ถ้าหันหลังแล้วเจอกัน เบอร์หนึ่งเป็นผู้ชนะ ถ้าหันหลังแล้วไม่เจอกัน เบอร์สองเป็นผู้ชนะ เข้าใจไหมถ้าหันหน้าเจอกันเบอร์หนึ่งเป็นผู้ ชนะหันหลังไม่เจอกันเบอร์สองเป็นผู้ชนะ แต่มีข้อแม้ ว่า ต้องได้ยินคำว่าเอ๋ก่อนถึงจะหันไปถ้าใครหันไปโดยไม่มีคำว่าเอ๋ผิดนะครับสวัสดีจ้าหันมาสิจ้ายิ้มหน่อยสิจ้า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  โอ้ย ยังเลย สวัสดีจ้ายิ้มหน่อยสิจ้าหันมาหน่อยสิจ้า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 โอ้ยไม่ใช่จ้าเอ๋ห้ามหันนะสวัสดีจ้าหันมาสิจ้ายิ้มหน่อยสิจ้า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 เอ๋ โอ้ คนชนะ นั่งลงคนแพ้ยืนขึ้นครับ ยืนขึ้น ต่อไปนี้เป็นเพลงของโรงเรียนวัดท้ายตลาดนะครับคุณครูเพิ่งแต่งมาตอนเช้านะครับ ชื่อว่า โรงเรียนวัดท้ายตลาดดีนะครับ ขอท่านะครับ พี่ๆนะครับ ท้ายตลาดดีท้ายตลาดเลิศท้ายตลาดดีเลิศดีเลิศประเสริฐสีมาดีเด้งเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งพร้อมพร้อมกัน นี่พี่ๆสาธิตนะฮะให้น้องๆเต้นนะครับ 3 4วัดท้ายตลาดดีวัดท้ายตลาดเลิศ ดีเลิศประเสริฐสีมาดีเด้งเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งพร้อมพร้อมกัน นั่งลง บ้านมันสั่นนะครับเพราะอะไร อาฮะอาฮะเสียงไก่ขันมาตอนตีสี่อาฮะอาฮะบ้านหลังนี้ทำไมจึงสั่นอาฮะอาฮะอยากจะรู้ว่าทำอะไรกันอาฮะอาฮะบ้านมันสั่นเพราะอะไรอาฮะอาฮะขอบคุณครับแล้วก็นั่งลง ต่อไปนี้ ยักไหลใส่ไปมา ยักไหลใส่ไปมาไปสังวะสามชาติแล้วทำท่ามันมาจุกจุกเราตุ้งตุ้งจุกจุกจุกเราตุ้งตุ้งจุกจุกจุกเราตุ้งตุ้งจุกโปรโปรโปรตุ้งจุก ไอชูมือกันไปตรงตรงแล้วลดแขนลงแล้วโยกซ้ายโยกขวา ยักไหลใส่ไปมา ยักไหลเอวไปมาไปจังหวะสามชาแล้วทำท่ามันมาจริงๆนะ แล้วก็นั่งลงครับแล้วก็นั่งลง ต่อไปนี้เรากี่โมงนะตีสี่ เสียงไก่ขันมาตอนตีสี่อาฮะ อาฮะบ้านหลังนี้ทำไมจึงสั่นอาฮะอาฮะอยากจะรู้เขาทำอะไรกันอาฮะ อาฮะบ้านมันสั่นแล้วก็เพราะอะไรอาฮะอาฮะเสียงไก่ขันมาตอนตีสี่อาฮะอาฮะอยากจึงสั่นอาฮะอาฮะอยากจะรู้ว่าทำอะไรกันอาฮะอาฮะบ้านมันสั่นก็เพราะอะไรอาฮะอาฮะ ฮิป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 โป ตัวมันใหญ่มาเดินอุ้ยอายมาเดินอุ้ยอายลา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 อ้าวฮิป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 โป ตัวมันใหญ่มาเดินอุ้ยอายมาเดินอุ้ยอายลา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 อ้าวโดเรมอนโดเรมอนโดเรมอนโดเรมี่โดเรมี่โดเรมี่อันนี้ก็ซูเปอร์แมนอันนี้ก็ซูเปอร์แมนบินลาเล่นเลยบินลาลาบินดองไอ้ใหญ่ยา ไอ้ใหญ่ยา ไอ้ยยาไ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 ยยา ขอบคุณครับแล้วก็นั่งลง โอเคคนนี้เข้าไปได้ เดี๋ยวก่อน อันนี้โคโยตี้หรือว่ามาขอหวยอะไรเนี่ย อ้าวเชิญฮะเชิญฮะ เข้าไปฮะ อ้าวเข้าไปครับเข้าไปครับอ้าวเข้าไปครับเข้าไปครับ อ้าวต่อไปนี้ เราจะหาเสาก่อน เอามือกองเป็นเสาเลยครับมือกองฮะ เชิญครับเชิญครับ สามนะครับวันนี้3 ลุม 1ครับผม อ้าวโคโยตี้เกาะเสา เกาะเสาเกาะเสาเกาะเสาสิ โอ้เกาะเสา โอ้ โอ้ เด เดเด เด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 โอเคเปิดเพื่อนนะครับ